ยิ้มตามภาพน่ารักสามสาวของคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ชวนคุณพ่อเลี้ยงเนื่องในวันพ่อ เรียกว่าน่ารักสุดๆครอบครัวของหนูปีใหม่พร้อมหน้าคุณพ่อคุณแม่ร่วมเฟรมฉลองวันพ่อ พร้อมคนพิเศษของคุณพ่อคือมายด์ณภศศิก็มาด้วย เป็นภาพที่น่ารักยิ้มตามสามสาวสวยของคุณสงกรานต์เตชะณรงค์โดยล่าสุด หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินสตาแกรมของคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ออกมาเผยภาพโมเมนต์น่ารักอบอุ่น ทานข้าวกับสามสาวฉลองวันพ่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พร้อมกับระบุแคปชั่นโพสต์ดังกล่าวว่า สุขสันต์วันพ่อครับ ขอบคุณสาวๆที่พาผมมาเลี้ยงข้าววันพ่อ การ์ด ดี ไอ วาย จากแผ่นรองจานบอนซอนน่ารักมากครับ แม้จะเป็น last minute really love it วันนี้มาแปลกจะขอสักเล็กลูกหัวเล็กๆตรงข้อเท้าตอนอายุ สิบแปด ขอแม่ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวอีก แปด ปีค่อยมาเจรจากันใหม่ ขอบคุณพี่ไม้ด้วยครับสำหรับของขวัญวันคริสต์มาส เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ที่เผยโมเมนต์น่ารัก ทั้งสามสาวร่วมทานข้าวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณแอฟทักษอร คุณมายด์ณภศศิและน้องปีใหม่ลูกสาว ที่มาทานข้าวฉลองวันพ่อด้วยกัน เป็นโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆยิ้มตาม และต่างชื่นชมความน่ารักของครอบครัวของน้องปีใหม่กันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ส่งต่อความน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ